สวัสดีค่ะคุณผู้ชมขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการ Exclusive Talk ค่ะวันนี้ดิฉันขอเปิดรายการแบบนั่งแบบหรูหราแบบนี้เลยนะคะ เพราะว่าวันนี้ค่ะเราจะมาพูดคุยกับ ซี อี โอ ค่ะ ซึ่งเป็นผู้ดำเนินธุรกิจนะคะที่เชี่ยวชาญธุรกิจ Luxury and High Quality Living ค่ะ ตัวแทนนำเข้าและจำหน่ายนะคะ ผลิตภัณฑ์ที่เรียกว่าเป็น Luxury หลากหลายค่ะ ควบคุมเฟอร์นิเจอร์นะคะ อุปกรณ์ตกแต่ง อุปกรณ์ในฟิตเนส แล้วก็สินค้าอื่นๆที่เกี่ยวกับบ้านโรงแรมต่างๆมากมายเลยทีเดียวค่ะ วันนี้ค่ะเราจะมาพูดคุยถึงความคืบหน้านะคะ หลังจากที่บริษัทได้เข้าระดมทุนในตลาดหลักทรัพย์ เอ็ม เอ ไอ แล้วนะคะ ว่าหลังจากนี้มีแผนการดำเนินการอย่างไรบ้าง เดี๋ยวเราไปร่วมพูดคุยกับผู้บริหารกันค่ะค่ะคุณผู้ชมคะแล้วตอนนี้เราก็อยู่กับคุณเควินกัมบี ประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัทยูโรครีเอชั่นจำกัดมหาชนค่ะ สวัสดีค่ะโหวันนี้ขออนุญาตมาเยี่ยมมาพูดคุยอัปเดตธุรกิจที่เรียกว่าเป็นโชว์รูมยูโรครีเอชั่นที่สาขาทองหล่อ
สวัสดีครับ ยินดีครับ ครับ
อันนี้สาขาแรกเลยไหมคะ
จริงๆ Euro Creations เปิดมาได้หนึ่งเก้าเก้าหก
อืม
เรามีหลายสาขามากก่อนที่จะมามาอยู่ที่นี่
ค่ะ
ครับ สาขานี้เราเปิดประมาณปี สองพันห้า
อืม
ก็สิบ
อันนี้หกเจ็ดแล้ว
เก้าจะยี่จะยี่สิบปีแล้ว
อืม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 
จะยี่สิบปีแล้วนะครับซึ่งซึ่งก่อนนี้เราก็มีมีสาขาแรกของเราอยู่ที่ราชดำรินะครับ
ค่ะ
แล้วก็ย้ายไปนู่นนี่แล้วก็มามามาสร้าง flagship store ที่นี่เมื่อเกือบเกือบ
อืมอืมอืม
ตัดสินใจประมาณยี่สิบกว่าปีที่แล้ว
อืม
เพราะว่าทองหล่อนี่ก็คือเป็น design district ของประเทศไทย
อ่าใช
พูดได้เลยนะครับ
่
เราก็เลือกมาทำที่นี่ แล้วตอนนี้ก็เป็น area ที่ที่ top brand ในด้านดีไซน์อยู่ที่นี่เกือบทั้งหมด
ค่ะนี่ถามต่อค่ะคุณเควินแล้วปัจจุบันนี้เรามีสาขาทั้งหมดกี่สาขาคะ
จริงๆเรามีหลายแบรนด์ในในกลุ่มของเรามากนะครับแต่ละแบรนด์ก็จะมีหลายสาขาไป
ค่ะ อืม
ในด้านเฟอร์นิเจอร์เนี่ยเรามีมีประมาณ สี่ห้า สาขาหลัก
อืม
ด้าน Technogym เรามีสี่นะครับรวมกันอยู่ประมาณแปด
อืม แบบแล้วแผน
นะครับใน
แผนปีนี้ล่ะคะ
ในปีนี้เราจะเปิดสาขาใหญ่อีกอันหนึ่งอยู่ในทองหล่อเหมือนกันนะครับ
อืมอืม
แล้วก็ปี สองพันยี่สิบหก เราจะเปิดสาขาที่ใหญ่ที่สุดที่เราเคยมี
โอ้
อยู่ในทองหล่อเหมือนกันต้นปี สองพันยี่สิบหก
ค่ะ ค่ะ
อันนี้คือที่มีอยู่ใน plan แล้ว
อืม
ก็คือจะจะเป็นสิบสาขารวมกับที่มีอยู่แล้วนะครับแต่ว่า
อืมอืม
นอกจากที่เรามี plan อยู่แล้วเนี่ยเราก็มี working on แบรนด์อื่นที่เรารับที่เราที่เราทำใหม่
ค่ะ อืมอืมอืม
ที่เราเริ่มทำเริ่มทำแบรนด์ใหม่
อืมอืม
ที่จะมีเปิดสาขาเพิ่มเติมเหมือนกัน
อืม
มีแบรนด์เฟรเต้ที่เราเริ่มทำเป็นแบรนด์ผ้าปูที่นอนที่หนึ่งในแบรนด์ผ้าปูที่นอนที่เก่าแก่ที่สุดในโลกนะครับ
ค่ะ
แล้วก็เป็น top ที่สุดในในพวกไอ้
อืม
bedding product
ค่ะ
ซึ่งตอนนี้เราทำอยู่ในสาขาหลักเราสาขานี้แต่เราจะไปเปิดแยก
อืม
stand alone
อืม
อยู่ในห้างห้างนู้นห้างนี้นะครับซึ่งอันนี้เราก็มีแผนว่า สอง สาม สี่ สาขาภายใน สองสาม ปี
อืม
สาขาแรกเรากำลังใกล้จะจบ lease agreement แล้วนะครับอันนี้ก็จะเป็น
อืม
สิบเอ็ด สิบสอง สิบสามต่อเนื่องกันไป
อืมอืม ค่ะคือจะเห็นว่าจากที่คุณเควินบอกว่า สาขาทองหล่อและที่จะเปิดอีกก็คือทองหล่อเช่นกันที่มันมีความแตกต่างกันยังไงเพราะว่าตรงนี้เราก็มีอยู่แล้วแล้วเราจะไปเปิดเพิ่มอะไรเงี้ยค่ะ
ครับ ทองหล่อมันคือ design district เหมือนเหมือนเมืองไทย
อืม
นะครับถ้าผมจะเปิด design brand ผมจะไปอยู่ ที่อื่นมันก็สำหรับผมไม่ค่อย make sense มันคือ
อืม
design district ของเมืองไทย
อืมอืม
สมมุติเราเป็น luxury brand เราก็อยากเปิด Central Embassy อยากเปิดเกสรอยากเปิด
อืม
ที่แบบนี้
อืมอืม
Emporium Emportier สำหรับสำหรับืสำหรับแบรนด์แบบ
อ ม
Dior Gucci หรือ Vuitton
ค่ะ
พวกนี้เขาอยู่ในห้าง high end
อืม อืมอืม
ต้องไหมครับทองหล่อคือถนน
อืมอืม
design high end คือคุณจะไม่อยู่ทองหล่อคุณจะไปอยู่ไหนคือสุดท้าย Euro Creations ทำแบรนด์ดีไซน์
อืมอืม
มันคือนี่คือที่สำหรับแบรนด์ดีไซน์นะครับเรามีตอนนี้มีแบรนด์ที่เป็นอยู่ใน
อืม
top design อ่า industry ในเมืองไทยอยู่บนถนนนี้เต็มไปหมดเลย
อืมอืม
นะครับมันก็แล้วแล้วเราก็เป็นเจ้าที่ใหญ่ที่สุดที่อยู่ในถนนนี้ตอนนี้แล้วก็จะยิ่ง space ที่เรามีอยู่ในถนนนี้ก็จะยิ่งใหญ่ขึ้นไปใช่ครับ
ขยาย อืมอืม
product range ที่เราต้องการ offer ให้กับลูกค้าที่ต้องการตกแต่งบ้านอยู่ที่มันกลุ่มคล้ายๆกันมันค่อนข้างกว้าง
อืมอืม
แล้วเขามาแถวทองหล่ออยู่แล้ว
อืมอืมอืม
นะครับเราก็อยาก offer solution ให้เขาให้จบในที่นี้ให้หมด
อืมครบจบวงจรอยู่ที่นี้เลยนะคะอ่ะทีนี้ค่ะขออนุญาตคุณเควินกลับมาว่า
ใช่ครับ
อยากให้คุณเควินช่วยเล่าถึงธุรกิจของเราเรารู้แล้วแหละว่าเราเป็นเรียกว่านำเข้าจำหน่ายเฟอร์นิเจอร์ที่เป็น
ครับ
super luxury ทีนี้อยากให้ขยายหรือเล่าให้ฟังหน่อย
ครับ Euro Creations ไม่ได้ทำแค่ไม่ได้ทำเฟอร์นิเจอร์อย่างเดียวนะครับเราเป็นตัวแทนแบรนด์ระดับโลก
อ่ะ อืมอืม ค่ะ
ใน field Home and Living แล้วก็ Lifestyle
อืม
เรามีสองด้านหลักๆ
ค่ะ
Home and Living กับ Lifestyle Home and Living เนี่ยเราแบ่งเป็น product เป็นสาม stage สาม category ด้วยกันเพื่อให้มันจบบ้านทั้งหมด
อืมอืม อืม
stage แรกคือเวลา ลูกค้าเริ่มคิดในการตกแต่งบ้านเนี่ยเขาต้อง ทำอะไรบ้างเช่น
ค่ะ
บ้านเราจะมีระบบ Home Automation ไหม
อืม
Smart Home มีไหม ระบบไฟที่อยู่ในบ้าน
ค่ะ
ระบบห้องน้ำครัว
อือ
ตู้เสื้อผ้า พื้น อันนี้คือมาเร็วมาก
อืม
เวลาเราเริ่มตกแต่งเริ่มเริ่มเริ่มคิดจะสร้างบ้านมันต้องมาค่อนข้างเนิ่นๆครับอันนี้คือ
ค่ะ
product กลุ่มหนึ่งของเรา กลุ่มที่สองเฟอร์นิเจอร์ลอยตัวที่เราเห็นอยู่
อืมอืมอืม
ที่นี่เรามีแบรนด์หลากหลายมาก
อืม
กลุ่มที่สามอ่าเป็น product ที่เข้าไปตอนบ้านกำลังจะเสร็จ
ค่ะ
พรมเฟอร์นิเจอร์ outdoor
อืม
โคมไฟตกแต่ง
อืมอืม
พวก accessory วาง แล้วก็ lifestyle product ของเรา ซึ่งจริงๆเราแยกเป็นอีก category หนึ่ง แต่เรากรุ๊ปรวมอยู่ใน stage สามด้วยคือแบรนด์ที่เข้ามาตอนจบๆ ซึ่งซึ่ง lifestyle product พวกนี้เช่น Technogym เช่น Frette ที่เป็นแบรนด์ผ้าปูที่นอนนะครับ
อืม ค่ะ
โดย lifestyle product จะแตกต่างกับ home and living product ในแง่ว่า lifestyle product ที่เราเราเป็นตัวแทนเนี่ยส่วนมากจะเปิดมากกว่าหนึ่งสาขา Technogym ตอนนี้เรามี
อืม
สี่ แล้ว
อืม
Frette เรามีอยู่หนึ่งในนี้เรากำลังจะเปิด สอง
อืม
แล้วก็จะขยายต่อไป
อืมอืม
ครับ มองเห็นได้ว่าเรามีอยู่เรามีอยู่สองด้านนะครับ
อืม
แล้วในด้าน Home and Living เนี่ยเราก็เป็นตัวแทนแบรนด์ระดับโลกในทุก stage ที่เรากำลังพูดถึง
ค่ะ อืมก็คือเหมือนกับว่าถ้าสร้างบ้านหรือว่าซื้อบ้านหนึ่งหลังเข้ามาที่
ครับ
Euro Creation ปุ๊บคุณจะได้แบบว่าเรียกว่า Furniture Accessory ทุกอย่างครบอย่างนี้ได้ไหมคะ
ครับ
ก็คืออย่างนั้นเลยเนาะอ่ะทีนี้ค่ะแล้วรายได้ของเราล่ะคะมันมาจากส่วนไหนอะไรยังไงบ้างคะ
ธุรกิจเราเนี่ยเราเป็น retail
อือฮึ
business หกสิบห้าถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ของเราเป็น retail income คือลูกค้า
ค่ะ อืม
บี ทู ซี
อืม
คนเดินเข้ามาในโชว์รูมซื้อของนะครับนี่คือลูกค้ารายได้
ค่ะ
หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ของเราแล้วก็นิ่งอย่างนี้มาหลายปีมากแล้ว
อืม
แต่ในและในอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยจะเป็นลูกค้า บี ทู บี กลุ่มลูกค้าที่สร้างคอนโดมิเนียม
ค่ะ
High End
อือๆๆๆ
แล้วใช้ product เราไปตกแต่ง
อืม
ครับก็อันนั้นก็อีกประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์แต่ไม่ใช่คอนโดมิเนียมอย่างเดียวเพราะว่า บี ทู บี ของแต่ละแบรนด์เราก็แตกต่างกันไป
อืมๆ
ครับเช่น Technogym ก็จะมี Fitness Club
ค่ะ
มีโรงแรม มีสโมสรกีฬาอะไรแบบนี้นะครับก็คือเป็นเป็นเป็น
อืมอืม
บี ทู บี ทั้งหมดในแต่ละ product ที่แตกต่างกันไป
อืม ทีนี้ค่ะก็คือเราจะเห็นว่าอย่างเอ่อบริษัทที่อยู่ในตลาดหุ้นบางตัวเนี่ยก็คือจะลักษณะจะมีการขายเฟอร์นิเจอร์หรือว่า living room อะไรต่างๆอย่างเงี้ยค่ะทีเนี้ยเราอะของเราเองอะค่ะ Euro Creation เรามีจุดเด่นหรือข้อแตกต่างยังไงบ้างคะ
ผมคิดว่าตอนในตลาดเมืองไทยเนี่ยคนอาจจะยังมองเฟอร์นิเจอร์เป็นเฟอร์นิเจอร์อยู่แต่ในโลกเนี่ยมันเป็นแบรนด์ไปหมดแล้ว
ค่ะ อือๆๆๆ
นะครับผมคิดว่าเรื่องนี้ในเมืองไทยมัน develop อยู่แต่มันอาจจะยังไม่ถึงเหมือนที่อื่น
ค่ะ
เช่นผมเป็นตัวแทนแบรนด์ที่เรานั่งอยู่ตรงนี้คือ Natuzzi Italia เป็นหนึ่งในแบรนด์โซฟาที่ดังที่สุดในโลก
อื
คือเราเรามองเราเรามองแล้วเรา manage แบรนด์ที่ดังๆในโลก
อืม
แน่นอนคนเวลาคนซื้อรถเขาบอกว่าเอ้ยฉันอยากได้ Benz บี เอ็ม อยากได้ Tesla อยากได้ Porsche อยากได้ Ferrari อยากได้อะไรมันเป็นแบรนด์ไปหมด
ค่ะ
มันไม่มีใครซื้อรถที่บอกว่าไปสั่งทำหรือไปซื้อไอ้ร้านนี้เขาขายรถแล้วก็ไปซื้อรถอะไรก็ไม่รู้
อืมอืมอืม
มันไม่มีแน่นอนเวลาผู้หญิงจะซื้อกระเป๋าเฮ้ยฉันจะไปซื้อ
ค่ะ
Dior ไปซื้อ Hermes ไปซื้อ Gucci ไปซื้ออะไร
อืม
มันไม่มีใครไปซื้อกระเป๋าที่อยู่ดีมันมันแค่ดูสวยแล้วไม่มียี่ห้อ มันก็คือเป็นกลุ่มน้อย
อืม
นะครับหรือเวลาคนซื้อนาฬิกา ทุกอย่างมันก็เป็นแบรนด์ไปหมด จริงๆของผลิตภัณฑ์ใน field design มันก็ไม่ได้แตกต่างกัน
อืมอืม
แค่คนส่วนใหญ่
ค่ะ
ในประเทศ
อืม
อาจจะยังไม่เข้าใจตรงนี้
อืม
นะครับ ซึ่งกลุ่มนี้ผมมองเป็นโอกาส
อืม
ว่ากลุ่มลูกค้ามันยังไม่ใหญ่มาก แต่มันจะใหญ่ขึ้นทุกวัน
อืม
มันคงไม่ถดถอย เพราะว่าในโลกนี้มันไปไกลกว่านี้เยอะแล้วนะครับแบรนด์ที่เราเป็นตัวแทนเนี่ยเป็นแบรนด์ชั้นนำระดับโลกทั้งนั้นแล้วแต่ละวันตลาดมันก็โตขึ้นโตขึ้น
อืม
เพราะฉะนั้นเพื่อตอบคำถามว่ามันแตกต่างกับแบรนด์อื่นเนี่ยแบรนด์อื่นเขาเขาผลิตของเองขายบ้างอะไรบ้าง มันคนละโมเดลกัน เราเป็นตัวแทนแบรนด์
อืมอืม
เขาเป็นห้างที่ขายสินค้า
ค่ะ
ขายสินค้าที่ไม่ได้มีแบรนด์
อืม
นะครับเราเราขายสินค้าเราเราเป็นแบรนด์ที่มีสาขาทั่วไป
อืม
ครับ
ค่ะ ทีนี้อย่างที่คุณเควินบอกว่าเออเราเป็นตัวแทนจำหน่ายแบรนด์
ครับ
ที่นำเข้ามานะคะ ปัจจุบันนี้มีกี่แบรนด์คะที่เราเป็นตัวแทนจำหน่ายแต่เพียงผู้เดียวเนี่ย
เอ่อเป็นผู้เดียวประมาณ สิบห้า สิบหก แบรนด์นะครับแล้วก็เพิ่มอยู่ทุกวันนะครับเราก็
อืม
ก็ work on การเพิ่มตรงนี้ไปเรื่อยๆ เพราะว่าเวลาเราขยายกิจการเราเนี่ยมันมี สอง วิธี
ค่ะ
หนึ่งเราเพิ่มยอดขายแบรนด์ที่เรามีอยู่แล้ว
อืม
โดยการเพิ่มสาขา หรือว่าอะไรก็แล้วแต่นะครับเพื่อเพิ่มยอดขาย
ค่ะ
เช่น Technogym เราเปิดใน ห้า ปีเราเปิดมาสี่สาขา
อืม
นะครับอีกวิธีหนึ่งก็คือการเพิ่มแบรนด์
อืม
ครับเช่นปีที่แล้วเราเพิ่มแบรนด์ Haworth ที่เป็น Office Furniture เข้ามา เราเพิ่ม Frette ที่เป็นผ้าปูที่นอนเข้ามา ปีนี้เราจะเปิดสาขาเพิ่มของ
อืม
Frette
อืม
นะครับแล้วปีนี้เราก็มี work on แบรนด์ใหม่ๆ ที่เราต้องการนำเข้ามา แล้วก็วางแผนขยายสาขาของแบรนด์นั้นๆเพิ่มขึ้นไป
โอ้คืออันนี้เป็นการนำเข้าของหลักๆแล้วก็เป็นทางยุโรปเข้ามา
เรา special specialize ในแบรนด์ที่มาจากอิตาลีกับยุโรปเป็นหลักใช่ครับ
ใช่ไหมคะ อื
เพราะว่า
ม
คือถ้าเรามองถึง luxury เนี่ยกลุ่ม luxury ที่ใหญ่ที่สุดในโลก แอล วี เอ็ม เอช เนี่ยก็คือเป็นแบรนด์ยุโรปคือผมว่า
อืมอืมอืม
luxury มันมากับ heritage มากับ history ยุโรปเป็นทวีปที่ history เขาเยอะมากนะครับเพราะฉะนั้นแบรนด์พวกนี้มันมันมันคู่เคียงกับคนยุโรปมันยาวนาน
อืม
ในในใน area อื่นของโลกมันมีน้อยมาก แบรนด์ที่เป็นแบรนด์
อืม
luxury จริงๆ ก็เพราะฉะนั้นมันก็เลยลงแบบมันก็เลย happens to be ว่ามาจากยุโรปเยอะ
อืมค่ะทีนี้ก็คือลูกค้าของเราเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยปัจจุบันนี้จะเป็น Super Luxury เรามองไหมคะว่าในอนาคตข้างหน้าเนี่ยเราจะแบบลงมาเล่นตลาดกลุ่มอื่นใดๆยังไงบ้างคะ
ครับ จริงๆ range product ของ Euro Creation ที่ค่อนข้างกว้างอยู่แล้วนะครับเช่นผมยกตัวอย่างว่าลู่วิ่ง
ค่ะ
Technogym เนี่ยมีราคาตั้งแต่แสนกลางๆ ยัน เจ็ดแปด แสน
อืม
เพราะฉะนั้นลูกค้ากลุ่มที่ซื้อลู่วิ่งแสนกว่ากับแปดแสนนี่มันอาจจะไม่ใช่คนเดียวกันละ
ค่ะ
เฟอร์นิเจอร์ Euro Creation โซฟาสอง seater อย่างนี้อาจจะมี range ตั้งแต่แสนกว่าๆยัน หกเจ็ดแสน เพราะฉะนั้น range เรากว้างอยู่แล้ว
อืม อือๆ
เรา cover premium luxury จน super luxury อยู่แล้วนะครับ
อือๆๆๆ
แต่ว่า range ของเราเนี่ยในด้าน luxury กับ super luxury อาจจะค่อนข้างกว้าง
อืม
ใน range premium slash luxury อาจจะไม่กว้างมาก เราอยากเพิ่ม
ค่ะ
range premium กับ luxury ของเราให้ให้กว้างขึ้นนะครับให้ capture กลุ่มลูกค้าให้ได้มากขึ้น
อืม อืม
ซึ่งซึ่งกลุ่มเราเราคงไม่ไปเล่น mid market หรือ mass market แน่นอน มันไม่ใช่ specialty ของเรา
อือๆ อืม
แบบที่ผมบอกเรา manage brand ใน target luxury เราไม่ใช่ขายเฟอร์นิเจอร์ให้ผมมาให้ผมมา
อือๆ
manage brand ที่เป็นแบรนด์เสื้อผ้าหรือแบรนด์นาฬิกา luxury ผมผมทำได้ดีกว่าไป manage brand furniture mass market แน่นอน
อือๆๆๆ
คือคือเรามองตัวเองว่าว่าไอ้ specialization ของเราอยู่ใน target กลุ่มนี้
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นเราไม่เป็นเล่นตลาดกลางแน่นอน มันไม่ใช่ specialization ของเรา
ค่ะแล้วถ้าอย่างงี้แล้วปัจจุบันการแข่งขันหรือคู่แข่งอะคะในตลาดเนี่ยเป็นยังไงบ้างคะ
เออเราไม่ไม่ไม่มีใครในตลาดที่ทำสิ่งที่เราทำ
อืม
นะครับใน Home and Living หรือใน Lifestyle ที่
อือๆๆๆ
manage luxury brands ในเมืองไทยเลยใน
อือๆ อืม
ใน region ใน area เอ แพค อาจจะมี ห้า หก เจ็ด บริษัทที่ทำอะไรแบบนี้ไม่ได้เยอะนะครับซึ่งเราเรามองว่าแต่ละแต่ละ
อือๆ
product category ของเราเรามีคู่แข่งแยกกันไป
อืม
ด้าน home ไอ้ด้าน lifestyle Technogym มีคู่แข่งกลุ่ม
อือๆ
ด้าน bedding
อือๆ
กับ home accessories ของ Frette เรามีคู่แข่งอีกแบบหนึ่ง
อืม
ด้าน home and living เลย เฟอร์นิเจอร์มีคู่แข่งกลุ่มหนึ่งด้านระบบ home automation กับ lighting คู่แข่งอีกแบบหนึ่ง
อืม
ครัวตู้เสื้อผ้าห้องน้ำคู่แข่งอีกแบบหนึ่ง
อืม
คือคือแต่ละ product category ของเรามันแข่งกับคนละคน มันไม่มีใครทำ
เหมือน
กว้างแบบแบบขนาดนี้
ยูโรใช่ไหม
เพราะว่าเรา manage brand หลากหลายมาก แต่ละแบรนด์แข่งกับคนละคน
อืม อืมอืมๆๆอย่างงี้ค่ะเหมือนกับว่าโอเคเอ่อธุรกิจของเราเนี่ยมันก็แบบเกี่ยวกับนวัตกรรมแฟชั่นความทันสมัยต่างๆเนี่ยค่ะในการที่จะนำเรียกว่าสินค้าเข้ามาจำหน่ายเนี่ยค่ะเราต้องมองตลาดอะไรยังไงบ้างคะว่าให้มันเข้า
ครับ
trend นี้คนชอบกระแสนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คือผมว่านั่นคือหน้าที่ของแบรนด์
อือๆๆ
นะครับเราเห็นแบรนด์ระดับโลกเนี้ย Celine เปลี่ยนดีไซเนอร์ไป
อือๆ
สไตล์ก็เปลี่ยนไป
อืม
จะ success success มาก success น้อยขนาดไหนก็อยู่ที่ว่าแบรนด์เขา capture แบบที่คุณพูดว่าตลาดว่า taste customer เปลี่ยนไป taste อะไรเปลี่ยนไปยังไง
อือฮึ
หน้าที่ของเราคือแบรนด์เขามีสินค้าให้เลือกร้อยร้อยอัน แต่ละประเทศอาจจะเลือกไปโชว์ เจ็ดสิบ จากร้อยเพราะว่าบางอย่างอาจจะไม่เข้ากับ
อือฮึ
taste ประเทศนั้นๆ
ค่ะ
เราจะเอา taste คนไทยมาลิงก์กับ identity ของแบรนด์
อืม
เพื่อให้มัน match
อืม
แต่เราโชคดีมากว่าลูกค้าคนไทยค่อนข้าง คนที่เป็นลูกค้าเราเนี่ยค่อนข้าง sophisticated
อืม
สิ่งที่เขาชอบค่อนข้างคล้ายกับสิ่งที่คนยุโรปชอบ
อืม
นะครับจะไม่เหมือนกับประเทศอื่นในเอเชียที่อาจจะชอบอะไรที่หวือหวามากกว่า
อืม
คนไทยชอบอะไรที่ค่อนข้างเรียบนิ่งหรูประเทศไทยเป็นประเทศที่
อืม
expose กับ good design มาเป็นร้อยร้อยปีนะครับเป็นร้อยปีตั้งสมัยรห้ารสี่สมัยนู้นแบบมีมีมีวัฒนธรรมด้านยุโรปเข้ามาเยอะมากตั้งแต่สมัยนู้น
อือ
เพราะฉะนั้น taste คนไทยเนี่ยค่อนข้าง ค่อนข้าง sophisticated อยู่แล้ว ก็เลยทำให้งานเราตรงนี้ไม่ไม่ยาก
อืมอืม อืมค่ะถามคุณเควินค่ะว่าหลังจากที่เราเข้าตลาดแล้วมีการระดมทุนมาแล้วเนี่ยตอนนี้เรานำเงินที่เราได้จากการระดมทุนน่ะไปลงทุนใช้อะไรบ้างคะ
ครับ ครับ ที่เรา declare ไว้ก่อนเข้าเนี่ยเราจะมี สาม อย่าง คือเราจะเป็น cash flow ส่วนหนึ่ง pay back short term loan ส่วนหนึ่งแล้วก็ไปสร้าง
อือ
สาม สาขาใหม่ส่วนหนึ่งนะครับ
อืม
พวก short term loan ที่เราเราตั้งใจจะ pay back เราก็ pay back ไปแล้วสาขาใหม่ สาม สาขา มีภูเก็ตทองหล่อซอย ห้า ทองหล่อซอย หนึ่ง
อืม
ภูเก็ตสร้างเสร็จแล้ว นะครับ
อืม
ทองหล่อซอย ห้า จะเปิดจะแบ่งเป็น สอง แบรนด์ แบรนด์แรกจะเปิดในอีกเดือน
อือ
สอง เดือนข้างหน้านะครับแบรนด์ที่
อือ
สอง ก็จะเปิดตามมา คิว สาม คิวสี่
อืม
ตามมานะครับก็ใช้เงินตรงนั้นระดับหนึ่ง
อืม
สาขาทองหล่อซอย หนึ่ง จะเปิด คิว หนึ่ง สองพันยี่สิบหก คิว หนึ่ง คิว สอง สองพันยี่สิบหก
อืม
ประมาณนั้นนะครับก็เงินเงินก้อนใหญ่ที่ระดมทุนมาไปไป สร้างสามสาขานี้ให้เสร็จ ภูเก็ต เรา aim ว่าจะมี revenue ภายในปีนี้แล้วนะครับเริ่มมียอดขายแล้ว
อืม อืม
แล้วก็ aim ว่าจะมีการรับรู้รายได้ภายในปีนี้ทัน
อืม
สาขาทองหล่อซอยห้าเหมือนกันนะครับเรา aim ว่าช่วง คิว สี่ น่าจะมีการรับรู้รายได้ส่วนหนึ่งแต่
อืม
สองพันยี่สิบห้า สองพันยี่สิบหก น่าจะรับรู้รายได้ได้เต็มๆเพราะว่าเวลาเราเปิดสาขามันก็ต้องมีเวลา ramp up ของมัน
อืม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 ค่ะทีนี้อย่างที่คุณเควินบอกว่าเราเปิดที่สาขาภูเก็ตแล้วก็คือจะเห็นว่าที่
นะครับ
ที่เราเปิดเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นในโซนกรุงเทพทองหล่อหมดทำไมถึงเลือกไปเปิดที่ภูเก็ตคะ
คือผมมองว่าเมืองไทยมันคือกรุงเทพ มันเงินในเมืองไทยเนี่ยมันอยู่ในกรุงเทพเยอะมากมันอยู่ในกรุงเทพเยอะมากนะครับภูเก็ตมันเหมือนกับเป็นประเทศตัวเองไปแล้ว
ค่ะ อืม
มันมันมันเป็น ecosystem เป็นเป็นเศรษฐกิจของตัวเองที่ที่รวยที่มีเงินสะพัดเยอะมากนะครับแล้วคนที่มีมีอ่ามี spending power ที่ซื้อสินค้าแบบ European ได้เนี่ยที่นู่นมีเยอะเราเลยตั้งใจเปิดภูเก็ตแต่ว่านอกจากกรุงเทพแล้วเนี่ย
อืมอืม อืม
โอกาสที่เราจะไปเปิดจังหวัดอื่นไม่ไม่เยอะเท่าไหร่นะครับเราก็เลยโฟกัสในกรุงเทพ
อืม อื มค่ะก็คือหลักๆก็คือในกรุงเทพเป็นหลักนะคะ
ครับถ้าเราดู จี ดี พี ของเมืองไทยเนี่ย
อืม
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ บวกบวกเนี่ยอยู่ในกรุงเทพและห้า สี่ ห้าจังหวัดรอบกรุงเทพปริมณฑลเพราะฉะนั้นมันมันมหาศาลที่อยู่ในในใน
อืม อืมอืม
area นี้นะครับมันเกือบมันมันเกินครึ่งประเทศ จี ดี พี เราอยู่ในตรงนี้ แล้วคนที่อยู่ต่างจังหวัดหลายๆคนก็มีบ้านที่สองในกรุงเทพมาซื้อของจากกรุงเทพแล้วส่งกลับจังหวัดตัวเอง
อืมอืม ค่ะ
เพราะฉะนั้น เรามองว่าโอกาสมันอยู่ในกรุงเทพเยอะมาก
อืมค่ะทีนี้คุณเควินมองว่า ใน สามถึงห้า ปีข้างหน้าค่ะเราจะวางแผน Euro Creation เนี่ยเราอยากวาง Euro ของเราเนี่ยให้เป็นหน้าตาแบบไหนให้เติบโตยังไงบ้างคะ
คือเราอยากได้แบรนด์ที่เรา passionate และเป็นแบรนด์ระดับโลก
อืม
มาทำเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ
ค่ะ
อันนั้นคือวิธีเราจะโตแน่นอนนะหาแบรนด์ใหม่ๆที่เราที่เราชอบและอยากทำแล้วมาทำในเมืองไทย
อืม อืม
นี่คือวิธีที่จะโตแน่นอนแต่แต่นอกจากนั้นแล้วเนี่ยสิ่งที่เราค่อนข้าง secure ไปแล้วคือสามสาขาที่เรากำลังจะเปิด
ค่ะ
ตัวเลขที่มันจะมาจากสามสาขานี้ผมว่า มี growth ที่เห็นได้ชัด
อืม
ที่มันมันมันเห็นอยู่แล้วว่ามันจะมาจากไหน
ค่ะอืมโอเคทีนี้ค่ะอยากจะให้ คุณเควินค่ะช่วยฝากอะไรถึงนักลงทุนนิดนึงเพราะว่าเราก็เข้าตลาดมาสักพักหนึ่งแล้วนะคะ
ครับ
อยากให้ฝากแล้วก็เรียกว่าตอกย้ำค่ะว่า Euro Creation ของเราจะเติบโตอย่างแข็งแกร่งค่ะเชิญค่ะ
ครับคือเมื่อกี้เรื่องการเติบโตผมได้ได้ได้พูดไปแล้วนะครับแต่ว่าเรามอง Euro Creation ยังไงเรามอง Euro Creation ผมเองมอง Euro Creation บริษัทที่ ที่เอ่อ cash flow นิ่งมากๆเราอยู่ใน field luxury ซึ่ง field luxury เนี่ยเป็น field ที่ anti cyclical มากๆเศรษฐกิจดีเราก็เติบโตเศรษฐกิจไม่ดีเราก็ไปได้นะครับเป็นเป็นกลุ่มลูกค้าที่มี มีรายได้มี wealth ที่นิ่ง spending power ไม่ swing มากนะครับเป็นเพราะฉะนั้นเป็นธุรกิจที่ safe ระดับหนึ่งปลอดภัยระดับหนึ่ง เรามั่นใจในการสร้าง profit ที่ต่อเนื่องในทุกๆปีถ้ามองไปห้าปีย้อนหลังเนี่ย EBITDA เรา ยี่สิบสองถึงยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ บวก ทุกปี นะครับ อาร์ โอ อี ดีมากๆมาทุกปีเราใช้เงิน เราใช้ capital ที่นักลงทุนลงทุนได้ effective มากๆนะครับซึ่งซึ่งสำหรับ long term growth ของบริษัทเนี่ยเป็น positive sign เรามองว่าเราสามารถจ่าย dividend ได้ทุกปีดีๆแน่นอน บวกกับ growth ที่ยังมีเรามองว่าเราเป็นหุ้นที่ค่อนข้าง unique ในด้านว่า จ่าย dividend ได้ด้วย grow ด้วย
อืม
ไม่ใช่แค่ จ่าย dividend อย่างเดียวแล้วไม่มี growth แล้วหรือ grow อย่างเดียวจ่าย dividend ไม่ได้ของเราเรามองว่าเราทำได้ทั้งสองอย่างเป็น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 อะไรที่ค่อนข้าง unique ในตลาดหลักทรัพย์ของเมืองไทย อยากให้ลอง study ดูนะครับ Euro Creation เราค่อนข้างขยันทำพวก Update Company Visit investor ที่นัดนัดทาง ทีม ไอ อาร์ เข้ามาเราก็ยินดีเปิด บ้านเจอตลอดนะครับตอบคำถามให้ทุกเมื่ออยากให้คนทำความรู้จักบริษัทเรามากขึ้นมีคำถามมีข้อสงสัยถามได้เราเป็น business model เราไม่ได้เป็นอะไรที่มีอยู่ในตลาดหลักทรัพย์เมืองไทย หรือว่าในประเทศไทย เลยด้วยซ้ำเพราะฉะนั้นเราเข้าใจว่าทำไมคนถึงอยากจะมีคำถามเยอะหรืออาจจะไม่เข้าใจ business model เราเยอะ เพราะฉะนั้นยินดีที่ให้ทุกคนเข้ามามาพบมาเจอแล้วมาถามคำถามนะครับลองติดติดตามบริษัทเราไปเรื่อยๆแล้วก็ถ้า ฝากฝากใส่ไว้ใน watch list แล้วถ้าก็ มีคำถามเข้ามาถามแล้วก็ฝากฝากถ้าไม่ซื้อหุ้นก็ซื้อของเราได้นะครับ
ค่ะ
สินค้าเรามีอะไรดีๆเยอะแยะ ครับ
ค่ะเอาละค่ะ อย่างที่คุณเควินบอกไปนะคะว่าหุ้นยูโรของเราเป็นหุ้นผสมผสานนะคะ ก็คือมีนโยบายการจ่ายปันผลนะคะ แล้วก็เป็นหุ้นที่เติบโตอย่างยั่งยืนนั่นเองค่ะวันนี้ต้องขอขอบคุณมากเลยค่ะที่ให้รายการของเรามาอัปเดตเกี่ยวกับธุรกิจนะคะ
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
สำหรับท่านผู้ชมที่อยากอัปเดตข่าวคราวในแวดวงธุรกิจ หุ้น การลงทุน และบริษัทจดทะเบียนปังๆ ก็สามารถติดตามกันได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท แชร์ทูเทรด ดอท คอม หรือจะเป็นช่องทาง ไลน์ แอด Fanpage Twitter YouTube ก็ได้เลยค่ะ แล้วก็อย่าลืม Subscribe กันด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปรายการดีๆ ที่เรานำมาอัปเดตกันค่ะ